สบายดีป่าลุง สบายดี
สบายดีป่าลุง สบายดีอีพ่ออีแม่ ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน
พบกันมื้อนี้วันจันทร์ป่าลุงเอ้ย
แม่น พบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาป่าลุงเอ้ย เปลี่ยนจากช่องน้องหมวยมาเป็นช่องบ่าวขวัญบ้านนา
แต่ก็ช่องเดียวกันเนาะ
แม่น เปลี่ยนชื่อช่องเอาซื่อๆ ป่าลุงเอ้ย เฮาก็บ่มีเงินดอกสิเฮ็ดช่อง
เฮ็ดช่อง
สองอันสอง
มื้อนี้ป่าลุง
ก่อนอื่น ก่อนไกก็สิขอบ่ให้คอมเมนต์ เอ้ย บ่แม่น บ่ให้ดราม่าเนาะป่าลุงคลิปนี้
มื้อนี้ก็ผู้บอยเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่
แม่น
แต่เฮากับ
เมื่อวานเพิ่นก็เกี่ยว
บ่าวขวัญก็บ่ได้ไปดอกป่าลุง เพราะว่าเฮาก็บ่สบายในเนื้อในโตเฮาแหละ
เมื่อวานนี่หั่นบ่ได้ไปนะ บ่าวขวัญเพิ่นหาก็มาแต่บ้านเมื่อวานนี้เนาะ มาแต่บ้านแล้วก็เพิ่นว่าเมื่อย เมื่อยแล้วก็พักผ่อนก่อน
แม่นป่าลุง
แต่น้องหมวยก็บ่ได้ไปเมื่อวานนี้ มื้อนี้นำพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่สบาย ที่เฮาว่าบ่ให้ดราม่ากันก็คือว่าในเฮือนนั้น คือว่าเนาะ อากาศมันก็แปรปรวนเนาะ มันก็บ่อยู่คงที่ ค่อนๆ ลมค่อนๆ ฮ้อนจังซี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่สบายป่าลุงเอ้ย เป็นก็ส่งหืดจะขึ้น แม่ใหญ่เพิ่นก็น้ำปักตีนตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่ทันได้ออกอยู่ ว่าสิพาไปปาดออกก็บ่ได้ไปป่าลุง มามื้อนี้บ่าวขวัญ พาบ่าวขวัญไปหาหมอ หาหมอในสุขศาลาบ้านเฮาป่าลุงเอ้ย หมอประจำบ้าน
เดี๋ยวป่าลุงสิแปลกใจว่า อ้าว บ่าวขวัญไปหาหมอคือแต่งโตแนวนี้
<laughs>
บ่แม่นป่าลุง อันนี้เฮากำลังสิเตรียมขึ้นในเมืองไป
ไปโฮงหมอใหญ่ป่าลุง
ไปเที่ยวตลาดดอกป่าลุงเอ้ย ไปโฮงหมอ
กำลังสิไป
ไปโฮงหมอในเมือง เดี๋ยว
เฮาไปในสุขศาลาแล้ว ถ้าคนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเนาะ
มื้อเช้านี้เนาะ บ่าวขวัญสิเล่าให้ฟังป่าลุง มื้อเช้านี้บ่าวขวัญกะเจ็บเนาะ เจ็บกระต้นกระโตแม่นบ่น้องหมวย
แม่น เจ็บเบิด นอนตื่นสวยป่าลุง <laughs> ปกติก็ตื่นสวยอยู่แล้ว
เจ็บแถวนี้
มื้อนี้แฮงสวย
เจ็บแถวกระต้นกระโตป่าลุงเอ้ย ผู้ มีเหลือแต่กระดูก บ่าวขวัญก็บ่แม่น ขอโทษ ขอบ่ให้ดราม่านะป่าลุง เจ็บยามนอนยามกลางคืนน่ะ เจ็บเบิดแถวกระต้นกระโตน้องหมวยเพิ่นเลย ชวนบ่าวขวัญน่ะไปสุขศาลาสโมสร หรือว่าโฮงหมอน้อยเนาะ
แม่น
ไปกวดเบิ่ง ไปกวดเบิ่ง แต่หมอเพิ่นบอกว่าบ่าวขวัญน่ะ อันแรกป่าลุงเฮาสิเว้าให้ฟัง บ่าวขวัญไปฉีดวัคซีนแม่นบ่น้องหมวย
แม่น
ไปฉีดวัคซีนแล้วก็บ่ผ่านป่าลุงเอ้ย เนื่องจากว่า
เต้นปกติ
หัวใจเฮาเต้นแฮงเกินไปเพิ่นว่า แล้วเฮาก็เมื่อยแต่พู้นแหละป่าลุงเอ้ย แต่เฮาผ่าตัดไส้ติ่งพู้นแหละ เมื่อยมาเลย จนฮอดทุกมื้อนี้แหละ เมื่อยจน
ปกติอันหมอเพิ่นบอกว่า คนผ่าตัดไส้ติ่งนี่บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักป่าลุง
ไปบ่ได้หั้นแหละปะลุงเอ้ย
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก ภายในปีหนึ่งหรือว่า2 ปีแต่นี่บ่าวขวัญออกมาประมาณ2-3 เดือนเพิ่นก็แบบมาไถนาหุด มาไถนาหุดมาดำนาลกกาเนาะ แล้วก็มาปั่นเด็กน้อย <laughs> ตลกบ่ป่าลุง
น้อง ก็เว้า
ขอโทษขออภัยนำเด้อป่าลุง
บ่แม่นปะลุงเอ้ยเฮาก็
ก็ เฮาก็อันเฮ็ดตามคำหมอบอกบ่ได้เนาะเพราะว่าเห็นอะไรเป็นลูกสหายชาวนาอยู่กันสองผัวเมีย ถ้าบ่เฮ็ดกับพ่อใหญ่เพิ่นสิไถนาได้บ่เนาะป่าลุง ก็ต้องไถ
แต่ก่อนบ่าวขวัญเจ็บบ่ก็เจ็บปะลุงเอ้ยแต่ก็ไปหาถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งหั้นแหละ แต่เฮาน่ะ มานอนกลางคืนแทบสิบ่ได้นอนเลยปะลุงเอ้ยเจ็บเจ็บ แต่ก็ไป สมมุติว่านี่แหละคือเฮาเมื่อบ้านน้องมวยนี่ก็ไปหาหลานนูนเนาะ
แม่น
เจ็บได้ปะลุงเอ้ยบ่แม่นว่าเฮาบ่เจ็บแต่ก็ไปเพื่ออยากได้คลิปอยากให้ว่าคลิปออกมาดีๆหั้นนะ แต่มาฮอด พอมื้อเช้านี้เฮาไปบ่ไหวปะลุง
ตอนเช้านี้สาวมวยกำลังเตรียมเครื่องว่าสิไปเกี่ยวข้าวซอยแม่น
เฮาไปบ่ไหว
ปู่บอยเนาะ
แม่น
ว่าสิไปนำแม่น้องเดือนแม่น้องเดือนเอาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็เพิ่นก็ไปส่งเสียเงินประกันภัยแล้วบ่าวขวัญว่าสิไปเฮือนดีเขาเจ้าเนาะไปซอยเวียกซอยงาน
แม่น
แล้วบัดนี้แหละ เฮาเห็นเพิ่นผิดปกติเลยเนาะก็เลยชวนไปโรงหมอก่อน ผลออกมาก็คือ หมอในสุขศาลาว่า ยังฉีดยาให้บ่ได้ให้แต่ยามากิน ยาก็ ยากันซี่ยาส่งกินนี่แหละป่าลุงเอ้ย เพิ่นบ่กล้าซักเพิ่นว่าให้ไปกวดเบิ่งโรงหมอก่อนว่าไปโรงหมอใหญ่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่แน่ใจเนาะว่าเป็นอิหยังเนาะเพราะว่าหัวใจปิ่น
เพิ่นก็ มาตรวจเฮาปะลุงเอ้ยมาตรวจเฮาบอกว่า
แม่นหัวใจเต้นผิดปกติเพิ่นก็เลยให้ไปเอ็กเบิ่ง
หัวใจเฮามันเต้นช้า เพิ่นว่าหัวใจเต้นช้า เต้นช้าแรงปะลุงเอ้ย
ก่อนน้องมวยสิว่า เพราะว่าน้องมวยก็เป็นปะลุงเอ้ยเป็นกันหมดเฮือนเลยแต่ว่าเป็นไปคนละแบบแต่อาการของน้องมวยนี่เป็นคือกันกับบ่าวขวัญเนาะ เป็นผัวเมียเป็นคล้ายๆกัน
ตกลงปะลุงเอ้ยสงสัย สิได้ตายกันเบิดเฮือนอยู่คันแนวนี้ มีแต่ผู้เจ็บผู้เป็น
เรื่องแบบนี้บ่ให้เว้าเนาะป่าลูกเอ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่ตบปากบ่าวขวัญต่อหน้ากล้องเพราะว่า บ่ให้เว้าเรื่องตายเนาะเพราะว่าในบ้านเฮาก็ตายคนตายดุแล้วบ่าวขวัญเอ้ย
สามศพปะลุงเอ้ย
เรื่องแบบนี้มันก็มีมาตลอดเนาะ
บ่าวขวัญน่ะอยากไปอยู่อยากไปเกี่ยวข้าวซอยปู่บอยแต่มิดว่าสิให้น้องมวยน่ะไปเกี่ยวข้าวซอยปู่บอย บ่าวขวัญน่ะสิไปเฮือนดีเพราะว่าบ้านเฮามีคนเสียชีวิต
แม่น
แต่ก็ไปบ่ได้ปะลุงเอ้ยเฮาเจ็บแถวนี้เมื่อย เดี๋ยวนี้ก็ยังลอยอยู่ หาก็ใส่เสื้อผ้าได้ปะลุงเอ้ยใส่เสื้อผ้า
ก็ จั่งใดก็
สิ
บ่ให้ดราม่าเด้อป่าลุงเอ้ยบ่ให้ดราม่าว่ามาถ่ายคลิปขอเงินจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเฮาก็แค่มาเล่าอาการให้ฟังเนาะ
ขึ้นพู้นแหละ
เพราะว่ามันเป็นมาโดนแล้วบ่าวขวัญนี่เนาะ
เฮามาถ่ายคลิปแบบว่า ถ่ายคลิป แบบว่าเฮาบ่ได้ไปไสหั้นนะป้าลุงมื้อนี้
แม่นเฮา
เฮาบ่ได้ไปไสแล้วก็เดี๋ยว FC เพิ่นก็สิบ่เห็นเฮาในกล้อง อัน ทีมงานเนาะ
แม่นเฮาก็สิมาบอกให้รู้เนาะ
ก็ สิแปลกใจนิดหนึ่ง
ว่าเฮามีธุระมีเวียกจำเป็น ที่จะต้องไปเนาะ
น้องมวยเพิ่นก็เว้าภาพกันเดี๋ยวป้าลุงเพิ่นก็สิบ่เข้าใจ
บ่ ได้เข้ากล้องหลายเทื่อเลยปะลุงเอ้ย
หน้าเฮาก็สิซีดๆน้อยหนึ่งป้าลุงเอ้ย มื้อคืนมื้อเช้าเนาะ ตื่น9โมงป้าลุงเอ้ยเจ็บเฮาตื่นบ่ว่าเฮาลุกบ่ไหว เจ็บกระต้นกระโตน้องมวยเพิ่นเลยว่า พาไปโรงหมอ พาไปหมอเพิ่นก็ตรวจให้ตรวจเบิดหั้นแหละป้าลุงเอ้ยโรงหมอน้อย
ส่วน น้องมวยนี่
ไปตรวจโรงหมอน้อยแล้วเพิ่นก็บอกว่า ให้เฮาน่ะขึ้นไปแก่งกอกเพราะว่าเจ๊แสดกเพิ่นสิขึ้นไปตรวจอัน
แม่น
ไปเอ็กซเรย์บ่หรืออิหยังเฮาก็บ่รู้
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าสิขึ้นเกกอกเนาะ
เพิ่นสิขึ้นกับน้องนัดแต่เฮา
เฮาก็
ว่าสิขึ้นนำ
เพิ่นสิขึ้นประมาณ10โมง11โมงอันนี้บ่าวขวัญนี่สิพาเพิ่นขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวกับหัวใจนะป้าลุงเฮาต้องพา ตัวนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิไปเอ็กเพิ่นจักเพิ่นไปเอ็กหยังดอกเพิ่นแต่เฮานั่นบ่าวขวัญนี่ฮะเรื่องหัวใจเนาะเฮาก็ต้องอยากไปไวแน่เนาะให้มันทันหมอทันหมอ ไปนี่ก็จังได้จับบัตรคิวอีกว่าลูกเอ้ย สมมุติ เว้าก็ลิ้
น้องมวยกับป้าลุง
นอยากพัง <laughs> ลิ้นอยากพันกันปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวป้าลุงก็สิดราม่าเลยเว้าพร้อมกันยั่วๆอยู่ บ่าวขวัญเว้าบ่ทันสุดซ้ำน้องมวยเอาเลย
<laughs> คันได้เว้าเลยอยากเว้ารัวๆปะลุงเอ้ย คันบ่เว้าแล้วก็คือแบบเงียบเลยน้องมวยนี่แบบซึ่งจะลือเลยแบบบ่รู้จักแนวสิเว้าคันได้เว้าแล้วก็เว้าจนเว้าจนบ่หยุดปะลุงเอ้ย
ทำอิฐความตั้งใจเฮาป้าลุงเอ้ย เฮาว่าสิไปฉีดอันยาวิตามิน เพราะว่าเฮาเมื่อย
แม่นยาบำรุงเลือดแหละปะลุงเอ้ย
บำรุงเลือดไปแล้วก็
ยากินข้าวแซ่บ
ไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าฉีดบ่ได้ดอกให้ อาการมันผิดปกติแล้วเพิ่นว่า ไปโรงหมอใหญ่ไปแก่งกอก คันบ่แก่งกอกก็ปากซ่อง ที่ในเมืองหั้นแหละโรงหมอใหญ่หั้นแหละ แต่ก็บ่าวขวัญก็ ต้องมาเฮือนซะก่อนมาหา เนี่ยนุ่งเสื้อนุ่งผ้าไปป้าลุง ขึ้นในเมือง
อาบน้ำก่อน
อาบน้ำอาบในก่อนสิไปโรงหมอ
ย่านเขามิ่งกระโตเวลาขึ้นเคียง
จักสิได้ สิเป็นแนวใดป้าลุงเอ้ยว่าผลมันสิออกมาจั่งใดก็
แม่ก็ติดตามกันคลิปต่อไปปะลุงเอ้ย
แม่นเป็นกำลังใจให้บ่าวขวัญแหน่เด้อ
เฮาก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวป้าลุงเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่าวขวัญ คือบ่เห็นไปบ้านหลังสีเขียวเนาะเดี๋ยวนี้ หมู่เกี่ยวข้าวอยู่ก็บ่ได้ไปบัดว่า บ่แม่นดอกป้าลุงเอ้ยเฮาน่ะอยากไปอยู่แล้วแต่ ก็
เดี๋ยวมีธุระแป๊บหนึ่งขอโทษนะปะลุง เดี๋ยวเฮาสิออกไปสู่เลยเด้อ สัญญาณบ่มี
เจ๊สายแดกเพิ่นโทรมานำป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิไป
ตอนแรกเพิ่นว่าสิไปจักโมงก็เฮ้ย 10 11
บ่าวขวัญก็สิไป
เฮาก็สิไปนำเพิ่นเลยเนาะ
นำเพิ่นเลยป้าลุง ไปนำเจ๊สายแดก เพราะว่าเฮาสิไปตรวจสุขภาพมันนี่แหละ อยู่ที่แก่งกอก ไปก็มีอยู่น้องนัด เจ๊สายแดก
เอาบัตรประชาชนเจ้าก็ไปเนาะ
เฮา น้องมวย บัตรประชาชนแล้วก็
เอาก็ยัง
สำมะโน สำมะโนเอาไป
เอามีบัตรประชาชนไปแล้วสำมะโนไป
ไปกันไว้ น้องหมวยก็ตื่นเต้น เพราะว่าเจ๊สายแดกเพิ่นโทรมาแล้วว่าไปว่าซั่น โทรมาเอาว่าไปไปว่าซั่น เฮาก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละป้าลุง เพราะว่าเจ๊เพิ่นโทรมานำแหละ
ตอนแรกเพิ่นว่าสิไป 11 โมง แล้วตอนนี้ก็ไป 10 โมงเผื่อไว้เนาะ เผื่อฮอดเนาะ
แม่น
เฮาก็สิได้ไปกันแหละป้าลุงเอ้ย พาเอาสบายดี ย่าเพิ่นถ่าอยู่
สบายดี